ค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ
ค่ะ
ของงวดนี้เนาะค่ะมาตามน้ำมนต์มื้อนี้วันที่แปดเนาะค่ะ
วันที่แปด
วันที่แปดแล้วน้ำมนต์ว่าฝันว่าสั่นฝันมื้อใดคะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้
แม่น
อืม
ฝันว่าผัวนั่นเจ้าของนั่นสิไปซื้อของเก่าผู้เดียว
อืม
ผัวนั่นเครียดแฮงหลายว่าว่าเมียไปบ่ส่วนเจ้าของนั่นสิไปผู้เดียวผัวน่ะว่าผัวตีนถีบทะเบียนรถ รถน่ะว่าแล่นลงคลองฮิลีฮิลีฮิลีไปเลยรถนั่นเอิ้นก็บ่ฟังเอิ้นนำรถก็บ่ฟัง
อืม
มีเฒ่าหนึ่งมาเพิ่นก็แว่ลัดลัดหน้ารถเอาจับเพิ่นจับมอไซค์ไปให้จับไว้บัดพ่วงมันเพิ่นหลุดออกบัดนี้
อืม
พ่อใหญ่นั่นจับได้จับไว้จับไว้ตั้งแต่รถบัดนี้พ่วงนั่นจั่งใดจะไปหลุดออกก็แล่นลงไปทุ่งยังวะ
โอ้
เหลือแต่รถมอเตอร์ไซค์ยังวะตัวพ่วงนั้นบ่ยัง
โอ
ตัวพ่วงนั้นจักหลุดไปทางไหน
้ อืมหูแต่ว่าแล่นลงไปในทุ่ง
ฮู้แต่ว่าแล่นลงไปในทุ่งจักแล่นลงไปทางไหนแนมไปหาก็บ่เห็นเห็นอัน
อืม
เจ้าอันคนนั้นผู้ชายผู้นั้นมันก็จับแต่รถมอเตอร์ไซค์นั่นไว้
อืมค่ะ
ย้านสิมาเลขมอเตอร์ไซค์อีกอยู่ยังวะ
อืมเพราะว่าฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แม่นบ่คะ
แม่นเกี่ยวแต่มอเตอร์ไซค์
อืมจักรอบแล้วในงวดนี้
สองรอบแล้ว
ฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์สองรอบแล้ว
แม่น
รอบก่อนก็เกี่ยวมอเตอร์ไซค์แม่นบ่คะอืมแต่ว่านี่สดๆร้อนๆ
แม่น รอบก่อน แม่น
ก็คือฝันเมื่อคืนนี้
แม่นจ้ะ
เกี่ยวมอเตอร์ไซค์อีกเนาะค่ะ
ค่ะ
สามีนี่เอาขาเอาตีนนี่ถีบมอเตอร์ไซค์เลย
ถีบมอไซค์เลยศูนย์แฮงว่าซั่น
เพิ่นสูนเรื่องหยังล่ะในความฝัน
จักบ่ฮู้ในความฝันน่ะจักศูนย์เรื่องอิหยังแต่ว่าย่างมาฮอดว่ามึงมึงไปโลดว่าซั่นถีบรถมันก็ถีดีถีดีลงไปเลยแล้วรถบัดแล่นเลยทีละ
อืม แล่นเลยแต่ว่าพ่วงนี่ขาดออก
พ่วงนี่ขาดออกเพราะหยังเพราะว่าพ่อใหญ่นั่นอันยืนลัดรถไว้แล้วบัดพ่วงน่ะมันหลุดออกไปเลยบัดเหลือ้แต่ตัวรถ
โอ เป็นเป็นผู้เฒ่าผู้ชายบ่หรือเป็นเป็นคนหนุ่ม
กลาง กลางคนนี่ละ
เป็นผู้ชายกลางคนแต่ว่ามาคนเดียว
แม่น แม่น
เพิ่นมาจับรถไว้
แม่น
โอ้จับให้มันอยู่อั่นซะ
จับให้มันอยู่รถนั่นก็อยู่ขี้นิ่งก็เลยว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่จับรถไว้ให้ข้อยใส่ล่ะพ่อใหญ่ซาเล้งข้อยพูดซาเล้งตกไปเรื่อยๆแล้วพุ่นเนาะว่าจั่งซี้
โอ้
เลาเว้ามาจั่งซี้เมื่อคืนอันคนนั้นก็จักแม่นคนจักแม่นผีบ่ฮู้
อืม อืมเป็นคลับคล้ายคลับคลาแม่นบ่
แม่นคลับคล้ายคลับคลาแต่บ่ฮู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผี
อืมเป็นลางๆเนาะ อืม
เพิ่นจับรถไว้ให้
แต่ว่าเห็นหน้าบ่ชัดรู้แต่ว่าเป็นผู้ชาย
แม่น
อืม
เอาเอามาเอาไปรถมึงนี่กูสิหนีแหละล่ะวะ
ห่วย
เราเว้าแล้วแล้วโยนรถให้รถก็ตั้งเถอะเลยจั่งซี้ขนาดบ่ทันมีคนจับขาตั้งก็บ่มี
อืม
รถมันก็ตั้งทิ้งลิงอยู่จั่งซี้
อืม
บ่ล้มบ่หยังบาดเลาก็ไปไปแล้วกูไปแล้วเด้อเลาว่าเลาก็ไปเลยบาด
บ่แน่ โอ้
เลาบอกเลาก็ไป
บ่แน่เดะเนาะน้ำมนต์เนาะเพราะว่าฝันสองรอบแล้วเนาะ
แม่น สองรอบแล้วฝันได้เกี่ยวกับมอไซค์คันนี้
เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ซาเล้งเลา อาจสิมาก็ได้ก็บ่แน่เนาะค่ะ
แม่น แม่น
เอาเอาพาพาไปเบิ่งเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์หน่อยค่ะตามตูดไปเนาะค่ะ
นี่แหละเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์
อืม หกสองแปด สามศูนย์เนาะ
แม่น
กรุงเทพมหานครเนาะค่ะ
จ้ะ
เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของน้ำมนต์เนาะค่ะฝันเกี่ยวสองรอบแล้วเพิ่นว่าค่ะ มือรอบก่อนนี่เนาะรอบก่อนกับฝันเกี่ยวเพิ่นว่าแต่ว่า
แม่นจ้ะ
แอดมาตามมื้อนี้วันที่แปดเนาะวันที่แปดเพิ่นฝันเมื่อคืนสดๆหอนๆว่าสั่น
จ้ะ
ฝันเกี่ยวกับเลขทะเบียนรถอีกแล้วว่าสั่นฝันว่าพ่วงนี่ขาดออกเลยรถคันนี้ละว่าสั่นแล่นทีรี่ทีรี่ตั้งหนาลงทงหน้าเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่ามีผู้ชาย มาจับไว้เนาะค่ะ เป็น
จ้ะ
ผู้เฒ่าบ่ฮึ
บ่เฒ่าดอกวัยกลางคนค่ะ
บ่บ่ทันเฒ่าเนาะ แต่ว่าเป็นผู้ชายมาจับไว้เพิ่นว่าแต่ว่าพ่วงนี่ขาดออกเนาะ
จ้ะ จ้ะพ่วงขาดออกเลยหลุดออกเลยเหลือแต่ตัวรถตั้งให้คุณนนท์ขนาดบ่มีขาตั้งบ่ล้ม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เป็นรถ กระบะได้เนาะหายโชคเนาะ
จ้ะ
รถกระบะถ้าผู้ใดแปลงเอาก็คือได้เต็มๆเนาะค่ะ
ค่ะ
รถกระบะเพิ่นเนาะค่ะ มี เอฟ ซี แม่นบ่
แม่นจ้ะ
มี เอฟซี ของน้ำมนต์เองเนาะค่ะ เพิ่นเขามาตี
ตีเลขให้
แนวทาง ตัวเลขให้เนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
ตีเลขแม่นเนาะค่ะแล้วงวดนี้ เพิ่นก็มาตีให้อีกเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เพิ่นตีให้ตัวใดคะน้ำมนต์
เพิ่นตีให้อันเก้าห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
จ้ะ
เลขสามตัว
เลขสามตัว
เพิ่นแปลงเอาในทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เห็นบ่คะ
แม่นจ้ะเพิ่นแปลงในทะเบียนรถมอไซค์
อืม ค่ะสองตัวเหรอคะ
สองตัวเพิ่นให้สามสองเพิ่นแปลงให้
สองตัวเพิ่นให้สามสอง
จ้ะ
น้ำมนต์มักบ่
มัก
มักตัวใดบัดนี้
อันมักสามตัวเนี่ย
มักสามตัว
จ้ะ
อืมมักสามตัวเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็สิให้ไปเนาะ
จ้ะ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็สิให้ไปก็ให้ท่านผู้ชมไปตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าที่น้ำมนต์ให้มักแห้งก็คือเลขเพิ่นแปลงให้
แม่นจ้ะ
สามตัวนี่เนาะ
จ้ะ
ก็คือห้าเก้าแปดเพิ่นว่า กับสองตัวก็คือสามสองเนาะค่ะ เป็นแนวทางของน้ำมนต์ในงวดนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขูสุขคนค่ะงวดว่างหันที่ผ่านมาค่ะ มาตามนำความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำมนต์บ่ฝันเนาะโค้งสุดท้ายบ่ฝันได้แค่คลิปเดียวเลยเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ บ่ฝัน ได้คลิปเดียวค่ะ
คลิปเดียวเท่านั้นค่ะอ่ะบ่เป็นหยังค่ะ งวดนี้ รอโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงว่าน้ำมนต์สิฝันบ่ถ้าบ่ฝันคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกแล้วก็คลิปสุดท้ายนํเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะของงวดนี้ค่ะ ขอบคุณน้ำมนต์ในหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของน้ำมนต์ในงวดนี้เนาะค่ะ น้ำมนต์นี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงเพิ่นนี่ สองเทื่อเพิ่นว่าค่ะ สองเทื่อแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าแอดมาตามนี่ คลิปนี้เนาะค่ะ เป็นฝันล่าสุดของเพิ่นเนาะค่ะ ฝันล่าสุดนี่เพิ่นฝันว่า สามีเพิ่นนี่โมโหเพิ่นว่า ในความฝันจักโมโหมอเตอร์ไซค์ใส่เท้านี่ ยันรถมอเตอร์ไซค์พ่วงเนาะค่ะ มอเตอร์ไซค์พ่วงนี่ก็แท้แท้แท้เพิ่นว่าแลนลงทงหน้าเพิ่นว่าค่ะ ลงไปเลยน้ำมนต์นี่เอิ้นน้ำรถเนาะค่ะ พยายามสิให้รถจอด แต่ว่ารถก็บ่จอดแลนน้ำก้นรถเพิ่นว่าค่ะ แล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นว่า มาจับรถมอเตอร์ไซค์ไว้ อยู่ในทุ่งนาเพิ่นว่าค่ะทุ่งนานี่ก็เป็นทุ่งนาที่แบบ เป็นเลินเพิ่นว่าเป็นเลินแบบเขาเกี่ยวข้าวออกแล้วเบิดแล้วเพิ่นว่าค่ะบ่มีน้ำเนาะค่ะ ผู้ชายผู้นั้นมาจับรถมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วพ่วงรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็ขาดหลุดออกแล่นหนีไปเลยเพิ่นว่าค่ะได้แต่โตมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้นั้นก็เลย เอามอเตอร์ไซค์ตั้งไว้ให้น้ำมนต์เนาะค่ะแล้วก็บอกน้ำมนต์ว่าสิไปก่อนเด้อบาดนี้ว่าซั่นแล้วก็ไปเลยน้ำมนต์ก็หูเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่ฝันเกี่ยวแต่กับมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่าค่ะ น้ำมนต์ได้ให้แนวทางมาเนาะค่ะเป็นสองหกแปดสามศูนย์เป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ทั้งเบิดมีอยู่ห้าตัวเนาะค่ะเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าน้ำมนต์นี่ เพิ่นแปลงออกมา แบบ เอฟ ซี เลยเนาะค่ะเพราะว่ามี เอฟ ซี ผู้หนึงเพิ่นตีเลขแม่นเนาะค่ะเพิ่นแปลงออกมาให้เนาะค่ะน้ำมนต์มักแห้งเพิ่นว่าตัวนี้มักแห้งตรงใจเป๊ะเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้ห้าเก้าแปดมาเนาะค่ะเป็นเลขแปลงจากฝันเนาะค่ะแปลงจากเลขทะเบียนรถเนาะค่ะ เพิ่นว่าสองจากเลขทะเบียนรถเนาะค่ะ แปลงเป็นห้าเพิ่นว่าค่ะ หก จากเลขทะเบียนรถแปลงเป็นเก้าเพิ่นว่าค่ะส่วนแปดจับลงมาเลยเพิ่นว่าค่ะในงวดนี้เนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะแล้วก็สามสองเนาะค่ะ เพิ่นจับเอา เลขท้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ตัวที่สองเนาะค่ะมาใส่ทางหน้าเป็นเลขสามเนาะค่ะ แล้วก็เอาเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ ตัวที่ห้าก็คือเลขสองเนาะค่ะ มาจับใส่ เลขท้าย เลขสามเนาะค่ะจับท้ายๆเลขสามเป็นเลขสองตัวก็คือสามสองเนาะค่ะเป็นเลขแปลงจากฝันเนาะค่ะแปลงจากเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของน้ำมนต์เป็นแนวทางเนาะค่ะของน้ำมนต์ ในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ตัดกับหมุนนำมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ